อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำมาหาเงินนะครับ
งั้นพี่จะเห็นไหมว่าคุยตรงไม่ตรง
อะไรนะ พี่สุกิตบอก ดีชอบมากเลยพี่สุกิตนานๆมาทีแต่คอมเมนต์ดีมากนะครับพี่สุกิตบอกว่าพี่เจียสุดหล่อน้องไมค์คนงาม
เออ ค่ะนะคะน้องไม้คนงามนะคะ <laughs> ค่ะ
ชอบตรงนี้ปากหวานจริงๆรู้ว่าไม่จริงแต่ก็ดีใจ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับก็
รับไว้
คุณชวนันท์สวัสดีครับเข้ามากันเร็วทีเดียว
สวัสดีค่ะ ก็ตามมาจาก นาทีลงทุนด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ เมื่อวานนี้ไม่มาวันหนึ่งพอดีมีภารกิจจริงๆวันนี้เดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาล
ค่ะ เออ
ได้ยินแล้วยังได้ยินแล้วยัง
อ่ะ ได้คุยกันครึ่งชั่วโมง ทำไมเงียบไม่ได้ยินเลยค่ะ
ตอนต้นไม่ได้เปิดไมค์แต่ตอนนี้เปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะได้ยินยังได้ยินยัง ได้ยินหรือยัง
อ๋อ คอมเมนต์ก็จะมาช้าตามมานิดนึง
ใช่ใช่มันจะช้าตามมานิดนึงแต่เสียงน่าจะมาแล้ว
โอเค
มาแล้วสินี่มาแล้วมาแล้วโอเคโอเค
นาทีลงทุนด้วย
วันนี้เดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลเพราะจริงๆอ่ะ
ทำอะไร
พ่อกับแม่มีนัดมาหาหมอ
อ๋อ
แต่คนอายุ80กว่าก็ไม่อยากเสี่ยงก็เลยไปรับเอง
ค่ะ
ไปรับยาเองประมาณนั้น
ไปรับยาเฉยๆใช่ไหม
ใช่คือจริงๆมีนัดพบคุณหมอแหละแต่พอเขา
อ๋อโอเค ถ้าเจออาจจะต้องไป แต่ถ้าเกิดยาเขามีส่งไปรษณีย์ไหมสำหรับโรงพยาบาลพี่
ใช่มันก็ ไม่แน่ใจน่าจะมีน่าจะมีน่าจะมี
เพราะว่าวันนั้นไม่คุยกับไปรษณีย์ไทยคือ400-500โรงพยาบาลแล้วที่เขาส่งไปรษณีย์ให้ได้นะคะเออ
อืม อืม คุณลมเปลี่ยนทิศเวลาเปลี่ยนใจถามว่าฝากถามกระทรวงการคลังหน่อยเมื่อไหร่จะมาตรวจ
โอ้
น่าจะหมายถึงการที่ขอทบทวนสิทธิ์ใช่ไหมครับน่าจะ
ใช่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 ค่ะ
ใกล้แล้วล่ะน่าจะใกล้แล้วน่าจะใกล้แล้วน่าจะใกล้แล้ว
ได้ยินค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสินวลคุณเอมมี่หรือเปล่า
โอเค
คุณห้างฉัดนะคะ
คุณไผ่ตรงบอกว่าพัทยาฝนตก
เออ โอ้ยเมื่อวาน
อ๋อใกล้จะตกใกล้จะตก
กรุงเทพตกหนักมากที่ช่องเก้าท่วมตามระเบียบนะคะ
ใช่ใช่ใช่
เออสหายละ
เรื่องเงิน 5,000 บาทยังไม่จบง่ายๆ
<laughs>
หลังจากมีทั้ง
ยังไม่จบในเดือนนี้ด้วยเหรอ นึกว่าจะ
ไม่จบ
<coughs> เพราะเขาจะจ่าย3 เดือนอะเมษาพฤษภามิถุนาเอ้าถ้าข้ามไปพฤษภาแล้วของพฤษภาจะจ่ายเมื่อไหร่
เดี๋ยวจ่ายทบให้ไม่เป็นไร ขอให้ได้ก่อนขอให้ได้ก่อนคือ
<laughs> ค่ะค่ะ
หลังจากมีคนไป พยายามจะ ฆ่าตัวตาย
อืม
ไปนอนขวางประตูทั้งหมดนี้เข้าใจเลยครับว่าเป็นความเดือดร้อน
<coughs> ค่ะ ค่ะ
อยู่ในข่ายได้หรือไม่ได้เราไม่พูดถึงแต่เราเข้าใจว่าคนที่ไปเขาเดือดร้อนทั้งนั้น
อือหือ ค่ะ
แต่ว่า2วันที่ผ่านมาก็มีคนบ่นเยอะว่า น่าจะมีการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าคนพอเห็นข่าวคนก็ไปเห็นข่าวคนก็ไป
เออ ค่ะ ใช่ใช่ใช่
สุดท้าย
ทำอะไรคะ
ตั้งโต๊ะละ
ตั้งโต๊ะแบบ มีแต่โต๊ะอยู่นะ
ตั้งโต๊ะ รับเรื่อง
<coughs> ค่ะ
สำหรับคนที่มาร้องทุกข์
ค่ะ
เดิมทีเนี่ยมันไม่มีใครมารับไง
อืม
เดิมทีก็ไปยืนรอ
ยืนรอหน้าประตูเจ้าหน้าที่ก็อยู่ข้างในประตูเพราะมันก็เป็นความเสี่ยงของเจ้าหน้าที่เหมือนกันที่จะแบบไปใกล้ชิด
อืม อ่า
ก็เลยโยคนละฝั่งแล้วก็แค่บอกว่า เรารับลงทะเบียนเฉพาะออนไลน์เท่านั้น
อืม
ไม่มีวิธีอื่น
ล่าสุด รัฐมนตรีคลังสั่งให้
ค่ะ
ตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องทุกข์
เออ อ่าฮะ
นะครับ
อืม
ก็ ตั้งแต่ 8 โมงที่ผ่านมามีโต๊ะเก้าอี้มานั่ง
ค่ะ เออเออเออ
ตั้งไว้แต่ว่าก็แล้วก็เริ่มมีคนที่มารับเรื่องร้องทุกข์เอาไว้ด้วย
เออ ค่ะค่ะ
ก็อย่างน้อยๆเนาะ 2-3 วันผ่านไปก็เห็น
เออ เออ
ความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้หมายก็อย่างน้อยก็มีคนมาคุยมา
ค่ะ
รับเรื่องของคนที่เขาเดือดร้อนก็น่าจะโอเคนะก็น่าจะโอเค
อืมอืม เราก็เห็นความเหลื่อมล้ำทางดิจิตอล มันเป็นศัพท์สากลเลยนะคะ digital divide ก็คือ
อืม
เนี่ยมีคนเข้าถึงเทคโนโลยีที่ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าคนเข้าไม่ถึงผิดนะแต่ว่าด้วยระบบด้วยการให้ความรู้ด้วยโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทยทำยังไงให้ช่องว่างตรงนี้มันลดลง
อืม อืม อืม
แสดงว่าบ้านเรายังมีช่องว่างตรงนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะก็การที่ ด้วยสถานการณ์มันผลักดันให้คนต้องไปสู่ยุคดิจิทัลก็จะมีบางคนที่ตกหล่น
ปฏิเสธไม่ได้ว่า
เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
มันก็มีคนที่เขาเดือดร้อนแล้วเขาไม่สามารถเอาพูดง่ายๆเขาทำไม่เป็นอ่ะ
ใช่ โอ้ยมันไม่ง่ายนะ
มันไม่ง่ายนะ
เข้าไปดูปุ่มหลายปุ่มมากนะคะ
เข้าใจอยู่นะไม่ใช่ไม่เข้าใจนะสำหรับคนที่เขาเข้าไม่ถึงจริงๆเขาลำบากจริงๆอ่ะให้
ใช่ ค่ะ เออ
ดูภาพของ ประตูที่เขา
น่าจะมาทำเพราะบางท่านไปเพราะมือถือส่วนตัวว่าเนี่ย
ตั้ง
ไม่ใช่สมาร์ทโฟนอะ
อืม
เข้ายังไงอะเข้าเว็บมันยังเข้าไม่ได้เลยอะเออของผมเป็นอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม อันนี้คือ
เออ
ที่ประตู4
ค่ะ
ที่มีคนไปกัน
ค่ะ
นะ
เมื่อวานดูมาก่อนรายการนาทีลงทุนก็จะมีรายการเจาะลึกทั่วไทยนะคะพี่ดนัยก็เอา
เนี่ย ตั้งโต๊ะ
คุณลุงท่านหนึ่งมาอ๋อ
เนี่ยตั้งโต๊ะแบบนี้คนที่ไปก็จะมีเขาจะมีเจล
เออ อืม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 
ให้ล้างมืออยู่อันนี้ผู้สื่อข่าวเราเพิ่งส่งเข้ามา
ค่ะ
โอเคก็ให้เห็นภาพว่า
อืม
มีแล้วนะใครจะไปรับเรื่องไปร้องเรียนก็ไปได้
อืม แต่ถามว่าพอไปทางเนี้ยหมายถึงทางนี้เขาจะลงทะเบียนให้เหรอยังไม่มีรายละเอียดเนาะ
ยังไม่มีไปรับเรื่อง
เขาอาจจะแค่รับเรื่องว่าโอเคคนนี้ถูกแจ้งสิทธิ์ว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคนนี้ลงไม่ได้
อืม
แต่สุดท้ายข้อมูลทุกอย่างจะเข้าระบบก็ต้องผ่านออนไลน์อยู่ดี
อืม
เข้าใจว่าสมมติมีเจ้าหน้าที่ไปนั่งนะสมมติใครยังไม่ได้ลงทะเบียนไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็อาจจะบอกได้แค่ว่าเขาปิดรับลงทะเบียนไปแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าจะไม่มีข้อมูลใหม่ของคนใหม่เข้ามาแล้วนะคะเขาปิดไปแล้ว
อืม
อืม
คุณนิสันถามว่า
ค่ะ
เกษตรกรที่ไม่เคยลงทะเบียนมีสิทธิ์ไหมน่าจะถามว่ามีสิทธิ์ไหม
เออ
ถ้าเป็นเกษตรกรเขาเอาจากที่ลงทะเบียนไว้กับหน่วยงานกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรอะไรต่างๆเหล่านี้
ใช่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  ซึ่งเป็นการลงทะเบียนก่อนหน้านี้แล้วที่บอกว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนจะมีสิทธิ์ไหมอันนี้ต้องเดี๋ยวฟังเสียงสังคมก่อนเช่นถ้ามีตกหล่นเหลือเยอะมากเขาอาจจะเปิดให้ลงทะเบียน
อืม เออ อันนี้จริง
ไอ้เปิดให้ลงทะเบียนก็คือจะต้องผ่านออนไลน์เหมือนกันแบบเราไม่ทิ้งกันนี่แหละค่ะ
เออ เออ
อืม
คุณเบญจวรรณ คุณแม่ถาม
เอาเมลอนมาฝากพี่เจียแล้วมามา
ขอบคุณนะคะคุณแม่ถามว่าถ้าพิมพ์เลขที่บัตรผิดตอนลงทะเบียนครั้งแรกโดยไม่รู้ตัวแก้ไขได้ไหมได้สิ
อืม อืมอืมอืม อืม
ได้สิเข้าไปตรงปุ่มแก้ไข
ปุ่มสีเขียวเขียว
เออได้
เมื่อวานบอกแล้วนะก็ได้ป่ะมะเมื่อวาน
<laughs> ได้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 อ๋อแล้วมันมีอีกประเด็นหนึ่งนะ
<laughs> เออเออ ค่ะค่ะ
อีกประเด็นเมื่อกี้มีคนถามเรื่องนี้เข้ามา ร้านตัดผมอันนี้จะแกว่งไปแกว่งมานะเราจะมารวมๆกันนะ
อ่ะ พรุ่ง นัวนัวนะวันนี้นัวนัว
นัวๆกันไปนะ ถามว่าเริ่มพรุ่งนี้ใช่ไหม
อืม
ณวินาทีนี้นะตอน 10:37 ยัง
<laughs>
ต้องตอบเป็นวินาทีเป็นเวลาเลยนะว่าณตอนนี้ยัง
ใช่ใช่ใช่ ถามว่าความเข้าใจเมื่อวานเราคิดว่าจะเปิดแล้วใช่ไหมใช่
ใช่
เมื่อวานเช้าเช้าบ่ายๆเราคิดว่าเปิดแน่เลยนี่แอบจะโทรไปจองด้วยแต่พอตอนดึกมา
เออ ไม่ใช่
ไม่ใช่ เพราะว่าตอนดึกมีประกาศที่ใหญ่กว่ากทมอีกค่ะ
เออ
ก็คือประกาศของนายก
ใช่
เป็นพรกฉุกเฉินออกมาบังคับใช้กฎหมายอีกรอบคือพรกฉุกเฉินมีอำนาจเยอะแยะไปหมดอะที่ผ่านมาก็บังคับเคอร์ฟิวบ้างอะไรบ้างก็คือบังคับยังไม่มากแต่ตอนนี้บังคับให้ผู้ว่าทุกจังหวัดต้องฟังพรกฉุกเฉิน
อืม เอาเป็นว่านะตอนนี้
เออ
รอจาก นายกอะ
ค่ะ
รอจากนายก ถึงแม้ว่าจะมี8กิจการตามที่ขึ้นมา
อืม
คือ8กิจการเนี่ยไม่ได้สงสัยอะไรกันว่าใช่ไม่ใช่ใช่ถ้าจะเป็นแรกๆนะน่าจะเป็น8กิจการนี้ด้วยกฎเกณฑ์กติกาแบบนี้
ค่ะ เออ ค่ะ อือหือ
แต่เริ่มเมื่อไหร่
อืม
และจะเปลี่ยนแปลงกติกาไหม
ค่ะ
ยังตอบไม่ได้
เออ
ณ 10:38 ก็ยัง
<laughs>
ไม่รู้เพราะว่ามันอาจจะเปลี่ยนอีกก็ได้
แต่เขามีประชุมไหมวันเนี้ย
มีสิต้องมีสิ
มีนะอ่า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 
ต้องมีเพราะเขาเชื่อว่าเขาต้องรู้ว่า
ค่ะ
คนอยากรู้
ใช
ว่าตกล่งจะผ่อนคลายไหมถ้าจะผ่อนจะผ่อนแค่ไหนผ่อนยังไง
เนาะเนาะ
นะ
วันนี้คุณหมอทวีสินมากี่โมงแป๊บหนึ่งเขาแจ้งยัง
วันนี้น่าจะรู้ วันนี้มีการประชุม
11:30 หรือเที่ยงครึ่ง
ศบคแล้วเห็นว่ามีสมช.ด้วยวันนี้น่าจะต้องมีอะไรที่
สอะไรหลายสอแล้ว
ความมั่นคง
อืมอ๋ออ๋ออ๋อโอเค
น่าจะมีอะไรที่เป็นเรื่องน่าสนใจตามมาอีก
เพราะไม่งั้นน่ะ ศุกร์หยุดจันทร์หยุด
มันจะ
ข้าราชการไม่มาทำงานเดี๋ยวมันจะเก้อกันนะคะเออ
เนี่ยคุณเนตรชนกอ่ะเข้าใจเลยครับบอกว่าใครไม่รู้ใครไม่เจอไม่รู้ว่ามันทุกข์แค่ไหนหาทางออกก็ไม่เจอ
ค่ะ อืม อืม
จริงครับเข้าใจเลยเข้าใจเลยพยายามจะหาข้อมูลเท่าที่จะมีอยู่มาให้นะ
ใช่ใช่ใช่แล้วถ้าข้อมูลมันเปลี่ยนแปลงเราก็จะเอามาอัปเดตแม้เราจะบอกว่าอ้าวเมื่อวานพูดไปแล้วนะอีกอย่างแต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้เรามาแก้ให้นะคะ
คุณเบียร์เบียร์บอกว่า เครียดจนท้อเป็นหมอนวด
อืม
สั่งปิดมานานแล้วไม่ได้เงินเยียวยาเลยสถานะไม่เปลี่ยนด้วย
ใช่ค่ะ
จะบอกว่า
เพราะถ้าตามข้อเสนอของสบค
อืม
การกิจกรรมที่สัมผัสกับร่างกายโดยตรงน่าจะมิถุนาเลยอะ
อืม
ตรงนู้นเลยนะคะอืมอืมอืม
อืมอืม จะบอกว่าไม่ใช่แค่หมอนวดเครียดนะครับ
อืม ค่ะ
คนที่เป็นลูกค้าของหมอนวดก็เครียดมากคิดถึงหมอนวดมากจริงๆทุกคนบ่นหมดเหมือน
<laughs> ถูก
คนใกล้ตัวบ่นมากว่าโหอยากจะไปหาหมอนวดเพราะปวดมากตึงมาก
เมื่อยไม่ไหวแล้ว เออลูกค้าก็เมื่อยกันนะคะ
จริงๆ อืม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 
เมื่อกี้ที่ถ้าดูจากประแปดกิจการอีกคนที่บ่นกันเยอะก็คือนักดนตรีเพราะว่า
อ๋อใช่
ร้านอาหารให้เปิดได้ก็จริงนั่งห่างกันได้นะแต่ยังงดเล่นดนตรีสด
อืม
เพราะเขาคิดว่าพอมีดนตรีสดคนก็อยากจะดื่มก็จะทำให้เกิดการรวมตัวสังสรรค์กันแม้ว่านักดนตรีจะไม่ได้ใกล้ชิดกับใครเลยนะแต่คุณดันไปสร้างบรรยากาศความอบอุ่นเกินไปเขาก็เลยต้องเลื่อนไปก่อนนะคะ
คุณสิริทันถามว่ามีใบ ผมเข้าใจว่าน่าจะพิมพ์ผิดแต่ผมไม่แน่ใจว่าความหมายความว่ายังไงที่พิมพ์มาคือมีใบเกสรต้องลงทะเบียนหรือเปล่าคะ
เกษตร
เกษตรนะน่าจะเป็นเกษตรไหมไม่แน่ใจจริงๆครับ ถ้าลงทะเบียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วเรื่องการเป็นเกษตรกรก็ไม่ต้องลงแล้ว
ค่ะ อืม ใช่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 
เดี๋ยวก็จะได้
ได้อัตโนมัติ
เออ
ที่ มา นี่น่าจะใช้เวลาเถียงกันอีกครึ่งชั่วโมง
แต่ประเด็น
ว่า เมื่อวานค่ะยอมรับว่าเมื่อวานไม่ย้ำทุกท่านหลายรอบมากว่าเกษตรกรจะได้เป็นครัวเรือน เพราะเขาจะจ่ายเหมือนกับที่จ่ายเงินเยียวยาทุกอย่างจ่ายเงินเยียวยาช่วยภัยแล้งจ่ายเงินเยียวยาค่าจำนำประกันอะไรเงี้ย
เออ อืม
จ่ายเป็นครัวเรือน
อืม
แล้วเขาก็ใช้ฐานข้อมูลเดิมไงเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีชื่อหัวหน้าครอบครัวแล้วก็มีเลขบัญชีหัวหน้าครอบครัวแล้วก็โอนให้ตรงแต่ข้อมูลเช้าวันนี้
อืม ใช่ อืม ล่าสุดนะเอาเฉพาะที่เกี่ยวกับเกษตรเลยนะ
ค่ะ
ข้อมูลจากคุณลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังซึ่งอันนี้ต้องชื่นชมว่าเป็นคนที่ออกมาให้ข้อมูลมากที่สุดละ นะข้อมูลจะเป็นยังไงอะไรงั้นว่ากันอีกเรื่องนึง
อืม ค่ะ
คนที่ลงทะเบียนเป็นมีสถานะเป็นเกษตรกร
อ่า
เป็นหัวหน้าครัวเรือนด้วย
อืม
ขอให้ไปรับสิทธิเยียวยาผ่านมาตรการเยียวยาเกษตรกร
โอเค
ซึ่งก็ถูกต้องละเข้าใจละ
ซึ่งก็อยู่เฉยๆเดี๋ยวเงินเข้าเอง
ใช่
อืม
ส่วนสมาชิกในครัวเรือนที่ช่วยเกษตร
อืม
และทำอาชีพอิสระด้วย สามารถไปรับสิทธิตามมาตรการเยียวยา 5,000 บาทได้
อื
เดี๋ยวนะอันนี้ต้องทำความเข้าใจใหม่ละ
ม อืม
แปลว่า ไม่ใช่ครัวเรือนละ
อืม
ถูกไหมไม่ใช่ครัวเรือนนะแบบนี้ไม่ใช่ครัวคำว่าครัวเรือนต้องหมายถึงทั้งครัวเรือนสมมุติว่าผมเป็นหัวหน้าครอบครัว
ถูกถูก ค่ะ
ผมลงทะเบียนเกษตรกรไว้แล้วผมมีลูกคนในบ้านมีลูกมีเมีย 3-4 คนทั้งหมดเนี้ย
อ่า
ได้เกษตรกร
หมายถึงลูกสามสี่คนหรือเมียสามสี่คน
ลูก 3-4 คนคุณธัญมัย
อ๋อเออ สอง
เดี๋ยวประดีดเลยแต่ถ้าแบบนี้แปลว่าผมคนเดียวเท่านั้นที่ได้ของเกษตร
<laughs> อ่า
ที่เหลือไปลงทะเบียน 5,000 ส่วนใครที่ลงทะเบียนไว้ว่า
ค่ะ
เคยขอ 5,000 บาทแล้วถูกตัดสิทธิ์
เออ
ขอทบทวนสิทธิ์ได้
เพราะว่ามีกรณี 5,000 บาทที่ถูกแจ้งว่าไม่ได้สิทธิ์เพราะเป็นเกษตรกร
อืม
อันนั้นน่ะไปขอทบทวนสิทธิ์ได้เช่นจริงๆเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะมีหลักฐานนะคะ เป็นลูกจ้างนะมีหลักฐานโทรศัพท์มาโอเคค่ะทีนี้ไม่ก็มีคำถามเพิ่มขึ้นมาว่า
ปิดไปก่อนนะ
แล้วถ้าคนที่เป็นลูกบ้านของบ้านเกษตรกรเนี้ยแต่ทำเกษตรอ่ะไม่ได้ทำอาชีพอิสระ เขาจะได้ด้วยไหมจะถือว่าเขาเป็นรายคนไหมหรือเขาจะจ่ายเหมารวมกับ หัวหน้าครอบครัว เนาะ ผู้ช่วยเกษตรกรภายในบ้านเนี่ยจะได้ด้วยหรือเปล่าถ้าได้เขาจะจ่ายทางไหนอ่ะเพราะเขาไม่ได้มีเปิดให้ลงทะเบียนนะรอบนี้เขาบอกว่าเขาจะโอนตรงให้หัวหน้าครอบครัวอย่างเดียวนะคะคือจะเปิดรอบ2หรือเปล่าคำถามเยอะอยู่เหมือนกันค่ะนี่ขนาดคิดเองตามไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันยังมีคนที่อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองไปอยู่ช่องไหนแน่ๆเลยอ่ะ อันนี้เราก็พูดออกสื่อไปเลยนะคะเผื่อที่ว่ามีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาฟังเราอยู่ด้วยเผื่อว่าประชาชนช่วยกันสะท้อนนะว่ามันยังไม่ชัดเจนเนาะค่ะ
ประมาณนี้ โรงพยาบาลโทรมาตาม
อ๋อ
ขออนุญาตไปก่อนนะถ้ายังไงปิดราย้การให้นะ
ได ไม่ปิดให้แต่ว่าเครื่องพี่จะทำยังไง
เดี๋ยวอุปกรณ์เก็บไว้ที่โต๊ะ ทุกอย่างเก็บไว้ที่โต๊ะนะ
นี่อ่ะ
เอาไว้ที่โต๊ะให้หมด
โอเคเดี๋ยวพี่กลับมาบ่ายเหรอ
ขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับใช่
โอเคได้ค่ะได้ค่ะสวัสดีพี่เจียค่ะอ่ะ ขออนุญาตให้พี่เจียไปโรงพยาบาลแต่ว่าพี่เจีย เป็นคนไปส่งเฉยๆนะคะส่งที่บ้านไปโรงพยาบาลพาคุณพ่อไปหาหมอเนาะ งั้นเดี๋ยวไม่ตอบคำถามคุณผู้ชมไปเรื่อยๆเราอยู่กันถึง 10:50 นะคะปกติแล้วก็จะประมาณเนี่ย 10:30 ถึง 10:50 อ่ะถามต่อ ทบทวนสิทธิ์ยังไม่เปลี่ยนแปลงเลยตอนนี้ตกงานมั่วแล้วครับนี่เดี๋ยวเอาคอมเมนต์หลายท่านขึ้นได้นะคะใช่ไหมใครมีความเห็นเรื่องเกี่ยวกับเกษตรกรที่สงสัยเหมือนกันไหม ตอนนี้สรุปก็คือสรุปคือไม่สรุป ได้เป็นครัวเรือนหรือได้เป็นรายยังไม่แน่ใจ แต่ที่ภาครัฐบอกว่าให้เงินก็คือให้10 ล้านรายนะคะเป็นเกษตรกร ไอเราไม่ทิ้งกันเนี่ยบานมาเรื่อยๆจาก3ล้านเป็นตอนนั้นเป็นเท่าไหร่3ล้านเป็น8ล้านเป็น14ล้านแล้วก็เป็น16ล้านนะแต่ของเกษตรกรยังยืนที่10ล้านรายแล้วก็จะเริ่มจ่ายพฤษภาคมนะคะโอเค แล้วพรก.ออกใหม่ทุกอย่างจะดีขึ้นจริงเหรอคะเพราะพม่าอยู่ในชุมชนยังทำผิดพรก.แบบไม่รู้สึกอะไรเลยนะช่วยก็แจ้งคนที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะขอบคุณนะคะคุณโอนาดีจริงๆเรื่อง แรงงานต่างด้าวเนี่ยเป็นที่น่ากังวลมากเพราะแรงงานต่างด้าวเขาอาจจะเป็นโดยไม่รู้ตัวอยู่ในชุมชนแออัดคือไม่ต้องพูดมากอะพูดถึงสิงคโปร์ทุกคนจะแบบเห็นภาพทันทีนะคะว่ายังคงเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงอยู่มาก ก็คงจะต้องมีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยตรวจสอบนะคะ แต่มันก็ มันจะเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมมาแน่ๆอย่างเช่นว่านะถ้าเกิดว่าเขาไปดูแรงงานต่างด้าว ซะเยอะคนไทยก็จะบอกกันว่าอ้าวทำไมไม่ให้คนไทยก่อนทำไมไม่ดูแลกันก่อนอะไรอย่างนี้นะคะมันก็เลยเป็นความหนักอกหนักใจของบุคลากรทางการแพทย์เหมือนกันนะคะว่าเขาจะแบบว่าทุ่มงบหรือว่าดูแลหรือว่าจัดคนไปดูอะไรก่อนเนี่ยอันนี้ในช่วงที่ผ่านมาที่คุณหมอก็แชร์มาให้ฟังนะคะ เขาปัดเป็นเกษตรกรเขาปัดเป็นเกษตรกรต้องไปลงทะเบียนใหม่ไหมหมายถึงคุณนงเยาว์น่าจะได้ SMS มาและบอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์เพราะเป็นเกษตรกรเนาะ ใช่ค่ะ ถ้าคุณนงเยาว์ไม่ได้เป็นเกษตรกร นะหมายถึงว่าทำอาชีพอื่นๆที่เป็นอาชีพอิสระให้คุณนงเยาว์เข้าไปกดทบทวนสิทธิ์มันไม่ใช่การลงทะเบียนใหม่นะคะลงทะเบียนใหม่หมายถึงคนที่ไม่เคยลงเลยอะซึ่งอันนั้นเขาปิดไปแล้วแต่ถ้าเราเคยลงแล้วรอบนึงเราถูกปฏิเสธเราไปแก้ไขได้รอบสองอันนี้เรียกว่าทบทวนสิทธิ์หรือยื่นอุทธรณ์อย่างเงี้ยที่ตอนแรกเราคุยกัน อันนี้ยังเปิดอยู่ในหน้าเว็บไซต์เข้าไปได้เลยนะคะปุ่มสีม่วงม่วงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ แก้ไขเลขบัญชีเมื่อวานจะได้ไหมคะได้นะเพราะไม่รู้สึกว่าคนที่แก้ไขเลขบัญชีเป็นขั้นตอนท้ายๆแล้วอะคือเขาจะโอนแล้วแต่เขาเห็นว่าเลขบัญชีผิดเพราะว่าเลขบัญชี ไม่ตรงกับชื่อหรือเป็นเลขบัญชีที่ใส่เลขผิดไปนิดหน่อยก็เข้าไปตรงแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมปุ่มสี เขียวไหมเขียวหรือเหลืองอันนี้จะเป็นอีกคนละปุ่มแล้วนะไม่ใช่ปุ่มทบทวนสิทธิ์นะคะเป็นปุ่มแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย แล้วก็พอแก้ปุ๊บเห็นใช้เวลาอีกสักนิดนึงแล้วก็เงินจะเข้าเห็นบางท่านก็ผิดตรงนี้แค่ตอนสุดท้ายแล้วก็หลังจากนั้นเงินก็เข้าแล้วนะคะ นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมคืออะไรครับนี่คุณยูนานนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมอันนี้แล้วแต่อาชีพเลยค่ะ ถ้าเป็นสมมติยกตัวอย่างมาเห็นของ ลูกจ้างร้านไม่ใช่ของอาชีพอิสระที่บอกว่าขายอาหาร สมมติขายอาหารนะจะหาบเร่แผงลอยจะเป็นร้านเล็กๆจะอะไรก็ได้แต่เป็นอาชีพอิสระลองกดเข้าไปดูท่านจะต้องไปตอบคำถามอีกประมาณ20กว่าข้อนะคะแต่ว่าไม่ยากเลยมันก็เป็นข้อที่เรารู้อยู่แล้วเขาก็จะถามตั้งแต่ขายอาหารอะไรข้าวหวานขนมหรืออะไรเปิดปิดกี่โมงก่อนหน้าที่โดนโควิดคุณมีรายได้เท่าไหร่ร้านคุณเช่าอยู่หรือเปล่าร้านคุณ ตั้งอยู่ที่ไหนบ้านที่อยู่เป็นบ้านเช่าหรือบ้านตัวเองเป็นข้อมูลส่วนตัวที่เรารู้แล้วทั้งนั้นแต่ว่าก็ต้องเข้าไปกดแบบนี้อันนี้สำหรับเปิดร้านอาหารถ้าสำหรับวินมอเตอร์ไซค์ สมมติเขาให้ใส่ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาชีพนี้เขาก็จะถามเลขรหัสบัตรถามวินสังกัดที่อยู่ถามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช่หรือแล้วก็จะให้ใส่เบอร์ติดต่อที่สะดวกเพราะว่าถ้าตาม ต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่จังหวัดอยู่แล้วเขาเรียกว่าผู้พิทักษ์สิทธิ์นะก็คือจะไปพิทักษ์สิทธิ์ให้ท่านเนี่ยว่าถ้าท่านทำอาชีพนี้จริงๆพิสูจน์ได้เดี๋ยวเขาก็จะไปขอข้อมูลภาพถ่ายบัตรประชาชนนะคะ อายุ60ปีไม่ได้หรือครับมีวิธีไหนบ้างนะคะ อายุ60ปีนี่ก็ก้ำกึ่งเห็นมาทั้งคนที่ได้และคนที่ไม่ได้ น่าจะขึ้นอยู่กับอาชีพมากกว่าแต่ถ้าตามหลักการแล้วอ่ะเขาไม่ให้นะเพราะว่าเขาถือว่าเลยวัยแรงงานมาตรการนี้ช่วยเฉพาะคนที่เป็นแรงงานนะคะ <coughs> ก็คือ อายุ 20 ถึง 60 ปี มีวิธีไหนอื่นได้บ้างก็ต้องยอมรับว่า จะไปเป็นสวัสดิการที่เกี่ยวกับ ผู้สูงอายุไปเลยคือเบี้ยผู้สูงอายุซึ่งมันก็ต่างกันเยอะนะเดือนละ600กับจะได้ 5,000 เนี่ยอันนี้ก็เข้าใจนะคะแต่ว่าอันนี้คือหลักการโดยหลักการรัฐบอกมาแบบนี้ <coughs> ตกลงค่าไฟเขาลดไหมคะสรุปลดนะคะค่าไฟลด อย่างแรกก่อนคือลด 3% แน่ๆไปดูในบิลท่านมีแน่นอนแต่ค่าไฟในเดือนเมษาเนี่ยซึ่งบิลยังไม่ออกหรือเปล่าก็จะเห็นข้อมูลเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งก็คือมันจะไปเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เป็นอัตราขั้นบันไดไปค่ะ ไม่ให้อย่าแต่มาโกหกหลอกลวงเอาโอ้โห เช็คสถานะไม่สำเร็จตอนแรกลงไปก็สำเร็จเช็คสถานะไม่สำเร็จ อ๋อ เมื่อไหร่จะเปิดลงทะเบียนอีกคะมาตรา39ยังไม่ได้ลงเลยค่ะ โอ้ใช่มาตรา39ต้องไปลง 5,000 บาทเราไม่ทิ้งกันค่ะคุณนิตยาแต่ว่าเขาปิดไปแล้วอ่ะปิดแบบไม่มีกำหนดเลยค่ะไม่มี บอกว่าจะเปิดรอบ2นะเพราะว่าตอนนี้คนลงทะเบียนคือ28ล้านคนนะคะ28ล้านคนเขาจ่าย16ล้านคนเพราะฉะนั้นก็จะมีคนหลุดไป12ล้านคนมีคนที่ถูกปฏิเสธไปนะคะ คิดว่าไม่มีรอบใหม่ด้วยนะเพราะอันนี้คือเป็นการช่วยฉุกเฉินสำหรับโควิดนะคะ ผมเป็นเกษตรกรตัวจริงมาแล้วหนึ่งท่านนะคะ ไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่ครับโอเคถูกต้องค่ะอ๋อต้องไปลงทะเบียนใหม่ไหมครับไม่ต้องค่ะคุณไพฑูรย์ถ้าเป็นเกษตรกรตัวจริง แล้วก็มี สมุดเขียวใช่ไหม อัปเดตทุกปีนะอันเนี้ยถ้าพี่ไพฑูรย์ไปลงสัปดาห์ที่แล้วไม่ใช่ปีที่แล้วแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่าฐานข้อมูลเขาจะใช้ของปี 62/63 นะคะ ทบทวนสิทธิ์ไปแล้วแต่เขาก็ให้ไปใช้สิทธิ์เกษตรกรค่ะอ๋อแสดงว่าพี่ขวัญเรือนอาชีพเป็นเกษตรกรจริงๆใช่ไหมคะหรือว่าชื่อตัวเองเคยไปลงทะเบียนเป็นเกษตรกรอันนี้ต้องไปถามคนที่บ้านบางทีคนที่บ้านเอาชื่อเราไปลงให้ในการขอรับเงินมาตรการอื่นๆก่อนหน้านี้นะคะก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะก็คงต้องไป ที่เกษตรกรจริงๆเพราะว่า ถ้าเราขอทบทวนสิทธิ์แล้วเขามาพิสูจน์แล้วเขายังยืนยันว่าเราเป็นเกษตรกรแสดงว่าเราก็ต้องไปที่อีก 5,000 บาทหนึ่งที่จะได้เดือนหน้านะคะ มีคนอยู่ในสถานะอยู่นะ แต่สิ่งแต่มาส่งอาจารย์ไม่ใช่ตรวจสอบอยู่เลยทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่24คุณพิมมาดาของเราบอกว่าตัดสิทธิ์เพราะมีประกันสังคมมาตรา33 แต่เราส่งได้แค่3เดือนซึ่งจริงๆถ้าส่งไม่ถึง6เดือนก็จะไม่ได้มาตรา33ถูกค่ะต้องส่งเกิน6เดือนนายจ้างต้องส่งให้เราเกิน6เดือนเนี่ย ถึงจะได้ของประกันสังคมแต่ถ้าไม่ถึง6เดือนเรามาอยู่กับ 5,000 บาทเราไม่ทิ้งกันเพราะฉะนั้นยื่นทบทวนสิทธิ์ไปถูกต้องแล้วนะคะทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่24เมษายนยังเงียบอยู่เลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะคุณพิมมาดาตอนนี้ถูกนายจ้างหยุดงานตกงานพักงานอะไรหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในมาตรา33แต่ว่าส่งไม่ถึง6เดือนก็จริงแต่งานเราปกติเนี่ยเราถือว่าไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เขาก็จะไม่ให้ 5,000 บาท นะคะสมมติว่าเรายังนายจ้างก็ยังจ้างเราตามปกติอันนี้ขออนุญาตถามเพิ่มเติมนะคะส่งมาบอกได้ รอบ2ได้วันไหนของเดือนคะไม่มีใครรู้เลยค่ะเป็นความลับมากนะคะตอนนี้เพราะว่ารอบแรกก็ได้ไม่เท่ากันสักคนเนาะหมายถึงวันนี้วันนั้น ทุกวันนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะคะ วันนี้ก็น่าจะจ่ายอีกหนักล้านคน เอาสมุดไปปรับตั้งแต่ปี60เราจะได้ไหม ไม่อันนี้ เดี๋ยวเรื่องเกษตรกรเรารอให้มีคนได้เงินเข้ารถแรกก่อนเนาะไม่ว่าน่าจะได้ให้ข้อมูลกันเพิ่มเติมว่าสุดท้ายแล้วใครที่มีโอกาสมากกว่ากันเป็นคนที่ขึ้นทะเบียนตั้งแต่ปีก่อนๆได้ไหมหรือจะต้องไปขึ้นทะเบียนปีที่แล้วเท่านั้นถึงจะได้นะคะเนาะอยู่ระหว่างการตรวจสอบกันเยอะเลยอะเนี่ยไม่พบข้อมูล ร้านผมสวยก็คือตกลงร้านเสริมสวยเปิดวันไหนคะยังเลยค่ะ คิดว่า ถ้าภาครัฐเข้าใจหัวอกประชาชนอย่างดีควรจะต้องบอกวันนี้แล้วแหละเพราะข้อมูลสับสนกันมากรอเปิดกันทั้งประเทศเนาะแล้วก็รอไปตัดผมทั้งประเทศด้วยนะคะ ก็คือบอกมาว่าให้เปิดวันไหนแล้วก็บอกวิธีให้เราดูแลตัวเองเราก็จะแบบใส่หน้ากากไปทุกอย่างไปเนี่ยนะคะเราก็จะโทรไปนัดก่อนเราก็จะไม่ไปนั่งรอคิวอย่างนี้เป็นต้นแต่ตอนนี้ให้ฟังที่เดียวเลยก็คือฟัง นายก หรือนายกอาจจะฝากมาบอกทางคุณหมอทวีสิน นะคะจากศูนย์สบคที่จะแจ้งว่าเปิดได้วันไหนเพราะตอนนี้รวมมาเป็นคำสั่งเดียวละไม่ให้ผู้ว่าแต่ละจังหวัดประกาศแยกกัน ค่ะ อันนี้เป็นคำสั่งเมื่อคืนนี้เลยนะคะที่มีหนังสือออกมาเพิ่มเติมเอาละค่ะตอบคำถามไปได้เยอะพอสมควรขอบคุณทุกคนนะคะที่มาธกส.ไปลงเวรส่งการเงี้ยไปแล้วออมสินตรวจสอบ พอเราธกส.ลงทะเบียนกับบอกว่าจะให้ส่วนกลางตรวจสอบ ออมสินเขาจะดูแลอาชีพอิสระนะคะ เอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้หมายถึงลงทะเบียนใช่ไหม อ๋อคือไอ้เรื่องการลงทะเบียน 5,000 บาทอะค่ะสมมติว่าเราใส่แบงก์อะไรไปก็ตามกรุงไทยกสิกรออมสินธกส.ธนาคารเขาจะไม่รู้เรื่องนะคะว่าเราจะได้ไม่ได้เขาเป็นแค่ ตัวกลาง ที่กระทรวงการคลังส่งเงินผ่านมาแล้วเขาก็ส่งให้เราต่อ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่รู้เลยว่าสถานะเราอยู่ตรงไหนเมื่อไหร่เงินจะเข้าเงินมาถึงออมสินหรือยังออมสินจะให้เราหรือยังออมสินไม่รู้เรื่อง แล้วก็ทุกธนาคารก็ไม่รู้ ต้องไปถามกระทรวงการคลังไงแต่พอไปถามกระทรวงการคลังปุ๊บกระทรวงการคลังก็บอกว่าให้รอเพราะเขาก็กำลังทำตามระเบียบอยู่สุดท้ายแล้วจะได้ไม่ได้ก็จะมี SMS มาบอกนะคะถ้าเกิดว่าใครยังบอกว่าเขาให้รอก็คงต้องรอต่อไปจริงๆอะค่ะ ไม่ต้องไปหน้ากระทรวงการคลังนะเขามีตั้งโต๊ะไว้แล้วก็จริงอะค่ะแต่ว่ามันก็จะเกิดความแออัดด้วยแล้วเขาก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้วันนั้นเพราะเขาก็จะ ใช้ชื่อว่าเป็นการตั้งโต๊ะรับเรื่องแต่ไม่ใช่เป็นการตั้งโต๊ะเพื่อแบบทำให้เสร็จสมบูรณ์มันแค่เป็นการรับเรื่องเฉยๆนะคะสำหรับคนที่ เดือดร้อนอย่างหนักก็ไปตรงนั้นได้แหละแต่ว่าไม่สนับสนุนเหมือนกันเนาะ ไปกันแล้วดีกว่าค่ะ 10:55 แล้วขออนุญาตหยุดพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับวันหยุดยาวนะคะ1 2 3 4แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันวันอังคารหน้าก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะถ้าไม่จำเป็นก็อยู่บ้านกันอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาคอมเมนต์ลงก่อน เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ